Toyota ครอบคลุมระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ๆ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของ RAV4 รุ่นปี 2026 ซึ่งจะเป็นการเดินหน้าปรับโฉมเทคโนโลยีภายในห้องโดยสารแบบก้าวกระโดด Toyota ตัดสินใจเปิดตัวระบบ Toyota Audio Multimedia รุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบเสียง และการแสดงของรถ RAV4 รุ่นปี 2026 ก่อนที่จะถูกนำมาใช้ในรถอื่นๆ ของแบรนด์ในอนาคต การอัปเกรดนี้ไม่เพียงเพิ่มขนาดหน้าจอแต่ยังมีการเชื่อมต่อที่เร็วขึ้น การสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้นกล้องบันทึกภาพแบบ Built-in รวมถึงอินเทอร์เฟซเฉพาะสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า ซึ่งได้รับการพัฒนาด้วยทีมงานของ Toyota ในสหรัฐ พร้อมกับการเชื่อมต่อเครือข่าย 5G จาก AT พร้อมฟังก์ชันใหม่ อย่าง Drive Recorder หน้าจอใหญ่กว่ามีการเชื่อมต่อเร็วกว่า และมีความผสมผสานได้อิสระกว่าเดิม ผู้ขับขี่สามารถเลือกหน้าจอขนาดมาตรฐาน 10.5 นิ้ว หรืออัปเกรดเป็น 12.9 นิ้ว พร้อมหน้าจอหลักที่สามารถจัดวางได้ตามต้องการ ระบบรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมเพิ่มความลื่นไหลของระบบสั่งงานด้วยเสียง ผู้ใช้สามารถสั่งงานได้ทันทีเช่น Hey Toyota เปลี่ยนเพลง หรือให้ช่วยคำนวณอย่างง่ายขณะขับขี่ Toyota ตัดสินใจเพิ่มเมนูเฉพาะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และไฮบริดภายใต้ชื่อ EV Domain เพื่อให้ผู้ใช้ตั้งค่าขีดจำกัด การชาร์จเปิดปิดการชาร์จ หรือสั่งงานผ่านแอปบนสมาร์ทโฟนได้โดยตรง แม้หลายฟีเจอร์อาจดูไม่ล้ำหน้าเกินค่ายอื่น ในตลาดแต่ความครบเครื่อง และความสะดวก ในการใช้งานจริงถือเป็นก้าวสำคัญของ Toyota ที่ยกระดับประสบการณ์ผู้ขับขี่ และอาจทำให้ Toyota RAV4 รุ่นปี 2026 กลายเป็นตัวเลือกมาตรฐานใหม่ของกลุ่มรถ SUV ขนาดคอมแพคในตลาดโลก เพื่อติดตามข่าวสารรถยนต์รวดเร็วก่อนใครได้คุณสามารถเยี่ยมเยียนที่ autodesk.com https://www.autodesk.com/home.php